สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับผมออกเดินทางตั้งแต่เช้าคักพี่น้อง นะครับเพราะว่ามางาน บุญกฐิน นะครับท่านผู้ชมมาแห่กฐินน้ำเพลิน นะครับอ่าเอานะครับพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับเดินทางมาหาเซียนส่องดาว นะครับ ในเขตส่องดาวก็ถือว่า แม่นอยู่ได้พี่น้องเด้อนะครับเซียนส่องดาว นะครับงวดที่ผ่านมานะครับหกหนึ่งตรงๆ นะครับแต่ว่าให้บนมาล่าง นะครับก็ถือว่าไม่เข้าได้อพี่น้องเด้อนะครับโอ้นะครับหกหนึ่งตรงๆนะครับให้บนมาล่าง เอามาหอดมาถึงแล้วท่านผู้ชมอุ้ยแดดดีแดดคักเด้อพี่น้องเด้อ นะครับช่วงนี้นะครับผม ปลายฝนต้นหนาวนี่ นะครับยามมื้อเช้านี่จะหมอกลงในที่บ้านเฮานะครับผมแต่ว่าช่วงบ่ายช่วงสายมาแน่พี่น้องบ่ต้องห่วง แดดฮ้อนนะพี่น้องเนาะ พูละช่วงช่วงค่ำ อ่าจะค่ำเร็วแน่พี่น้องห้าโมงแรงนี่ห้าโมงเย็นจะหกโมงนี่จะเริ่มมืดแล้ว นะครับช่วงนี้จะค่ำเร็วจะมืดเร็ว นะครับท่านผู้ชม อ่ะเอามาหอดมาถึงแล้วพี่น้อง นะครับเพิ่นว่ามาเลยนะครับเพิ่นว่าบ่ต้องให้รอโดนนะครับเซียนส่องดาวท่านผู้ชม นี่แหละ นะครับบ้านเพิ่นก็บู๊บ่ต้องห่วงเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเพิ่นปลูก พืชผักสวนครัวนี่ เต็มรอบบ้านพี่น้องนะเพราะว่าเบิ่งอยู่หน้าบ้านต้นบักฮุง ต้นมะกรูดพูนะพี่น้องต้นมะนาว นะครับเต็มท่านผู้ชมพูนะข้าวโพดเพิ่นก็ได้จากน้อยเพิ่นเลือนี่ออกเพิ่นก็จะปลูกผักเสียนพี่น้อง บ่าวเฒ่าสั่งเพิ่นไว้แล้วล่ะนะครับพอแฟนเพิ่นคั่นสมผักเสียนแซ่บ <laughs> เอานะครับเพิ่นว่ามาเลยท่านผู้ชมภาพรับชมครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดด้วยพี่น้องเด้อนะครับเพื่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับผมเป็นแนวทาง เบิ่งไว้ก่อนก็ได้ เออ เพิ่นก็เตรียมน้ำมาให้แล้วมื้อนี้แม่หมูบ่ได้มานำ งานบุญอยู่บ้านพี่น้อง นะครับบ่าวเฒ่าก็ติดโอ้ช่วงนี้บุญกฐินหลาย หลายที่หลายมอง เอออ่ะสวัสดีครับเส้นสังดาครับผม
สวัสดีครับ
เออ อุ้ยงวดที่แล้วไหมเนาะ พี่น้องแม่นอยู่เด้ นะครับท่านผู้ชมถ้าติดถ้าติดไว้บนล่างเนาะพี่น้องเนาะ อ่านี่ห้าศูนย์ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าเจ็ด สี่หนึ่งสี่เจ็ดหกหนึ่งธรรมดาเพิ่นว่าเด่นนี่เด่นสี่ห้าหกเพิ่นได้จับหกหนึ่งมาแต่ว่า ให้บน เสียดายนะครับเนาะ เออเสียดายโอ้หกหนึ่งตรงๆ ให้บนมาล่าง ก็ถือว่าพอเข่าพี่น้องนะครับเอา ได้เลยมั้งครับผม
ครับ
ชุดไหนก่อน
เอาสุดบน
ชุดบนก่อนเนาะชุดล่างเดี๋ยวจังรอได้อพี่น้องเด้อชุดบนเขาก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้เด้อพี่น้องเด้อนะผมอ่าไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้อ่าเพิ่นก็ว่ามาเลยได้ละละลงให้ เอฟ ซี ได้เห็นได้เบิ่งไว้ก่อน บ่ต้องรอโดน เพิ่นเขียนไว้แล้ว <laughs> เพิ่นเขียนไว้ทานแล้วละท่านผู้ชมอ่าเอา ในเขตส่องดาวกันนี่เลยเด้อท่านผู้ชมเด้อเซียนส่องดาวนี่ละ แม่นของเพิ่นอยู่เด้อพี่น้องนะครับที่ผ่านมาก็ถือว่าเข้ามาตลอดงวดบ่เข้าก็มีพี่น้อง นะครับเฮาก็บ่ได้ว่า เข้ามาตลอด เข้ามา งวดเข้าก็เข้ามาติดต่อพี่น้องงวดหลุดก็มี
ว่านี่แหละที่เขาเง่าอีก
งวดนี้จะเข้ายาวอีกกันบ่ <laughs> เออเพิ่นว่างวดนี้ละจะได้โชคอีกคนว่าเออ เป็นแนวทางพี่น้องคือเบาเทาวานะถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้อ บ่มักบ่ชอบบ่เป็นหยังเบิ่งไว้ซื่อๆเฮานี่ล่ะอืม
โอ้วันเสียออกหาหนึ่งก็บ่ออกเนาะ
เนาะโอ้ยเป็นหกหนึ่ง ท่านผู้ชม
นำบอกว่าสันหาหนึ่ง
ถ้าหาหนึ่งก็ได้ลอตเตอรี่หลายใบอยู่พี่น้องเอ้ยอ่า ชุดบนอย่าลืมนะพี่น้องเด้อคือบ่าวเถาว่าหาหยิบจับจับจองลอตเตอรี่ไว้ได้ นะครับชุดสามตัว อ่าแต่ว่าหลักร้อยเพิ่นแม่นเด้อพี่น้องเด้อ หลักร้อยเซียนสองดาวนี่ถือว่าแม่นเด้อท่านผู้ชมเด้อหลักร้อยเพิ่นนี่ เห็นไหมครับเพิ่นให้หกหาหนึ่ง หลักร้อยมาหก แอบหกหนึ่งนี่เป็นตัวร่องเพิ่นดอกพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเด่นสี่ห้าหกเพิ่นเลยจับหกหนึ่งมาเพราะว่าเพิ่นมีหาหนึ่งตัวเน้นสี่หนึ่งแต่ว่าเป็นชุดบน ถ้าเฮาติดไว้พี่น้องอย่าลืมกันไว้ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับติดไว้ในเอ้างวดนี้ครับเส้นสองดาว มา
อ๋อ
อ่ะท่านผู้ชม
บน
ครับ
วิ่งเจ็ดกับเก้า
ครับ
สามตัว แปดเจ็ดสอง
ครับ
สามเจ็ดสอง
ครับ
ถ้าเจ็ดมาก็คือเจ็ดศูนย์
ครับ
เจ็ดสองเจ็ดแปด
ครับ
ถ้าเก้าคือเก้าศูนย์เก้าสองเก้าแปด
ครับ เน้นตัวไหนครับ
ตัวเน้นคือ เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
กับเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
ค่าค่าเก้ามาคือเก้าสองตัวเดียว
ถ้าเก่ามาคือเก่าสองตัวเดียว
คือหกหนึ่ง
แอบโอ้ เอาละชุดสามตัวนี้เน้นเน้นทั้งคู่เลยป่ะครับขีดให้นะแปดเจ็ดสองกับสามเจ็ดสองเนี่ย อ่าสามตัวนี้หาลอตเตอรี่ไปได้ได้อพี่น้องเด้อหลักร้อยเพิ่นคือแปดกับสามงวดนี้ งวดที่ผ่านมาหลักร้อยเพิ่นกับแมนเด้อหลักร้อยมาหกเซียนส่องดาวเนี่ย เซียนที่ทุกคนมองข้าม <laughs> แต่ก็ถือว่าเป็นเซียนที่แม่นท่านผู้ชมเออ
นำบอกว่าทัน
นะครับ เออ
หาหนึ่ง
หาหนึ่งเนาะเออ
<laughs> ซื้อ
อ่ะ
ผมซื้อหกหาหนึ่งเลย
<laughs> นี่แม่นวะ
<laughs> ครับ
นี่ท่านผู้ชมเพิ่นเน้นคักคือหาหนึ่งนะครับแต่ว่าบ่าวเฒ่าก็ได้ก็มักมาฝันย่ำคักหาหนึ่งนี่มันเป็นหกหนึ่งเอาท่านผู้ชม นะครับแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อเซียนส่องดาวนะครับหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดท่านผู้ชมเป็นแนวทาง นะครับคือบ่าวเฒ่าว่าพี่น้องถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจึงไปหาหยิบจับจองลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้อ นะครับท่านผู้ชม อ่าเลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นเจ็ดกับเก้าเน้นที่เจ็ดงวดนี่เพิ่นว่าเด่นที่เจ็ด ชุดสามตัวนะครับแปด เจ็ด สอง สาม เจ็ด สอง หลักร้อยงวดนี้แปดกับสามด้วยพี่น้องเด้อหลักร้อยผู้ใดอยากได้หลักร้อยของเซียนส่องดาวงวดที่ผ่านมาหลักร้อยเพิ่นกะสอง สาม หกหลักร้อยเพิ่นมาหกอยู่งวดที่ผ่านมานะครับ สองตัวหลักเจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด แปดนะครับเน้นเจ็ดได้พี่น้องเด้อเจ็ด สอง เจ็ด แปดตัวเน้น ถ้าเก่ามากคือเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าแปด ปาดขึ้นมาบังเอิญเลยพี่น้อง นะครับเจ็ดสองนี่ก็ตรงกับ ยอดกฐินนะครับยอดกฐินวัดป่าครูบาวัดป่าสี่เจ็ดสอง อ่าเจ็ดสอง นะครับเส้นสองดาวเพิ่นเน้นเลยเจ็ดสอง เจ็ดแปด นะครับ หลักเก้าเก้าสองพี่น้อง
คิดว่าสิได้เฮเด้สุด
สามตัวหาลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องเด้อแปดเจ็ดสอง สามเจ็ดสองชุดสามตัวหาลอตเตอรี่ไว้เลยอืม มั่นใจเจ็ดบ่งวดนี่
ครับ
งวดเมื่อกี้แล้วก็มั่นใจคักเนาะ ชุดล่างของเซียนส่องดาวเน้นแปดกับเก้านี่พี่น้องอ่า เก้าพันมาบน
ครับ
อ่าชุดบนหกหนึ่งพันมาล่าง แม่นของเพิ่นอยู่ถามมามาตรงๆแต่ว่า จะสลับสลับบนล่างแต่ว่าก็ย้ำบอก เอฟ ซี อยู่ว่าให้ติดไว้ในเด้อกันไว้ติดบนล่างหาลอตเตอรี่ไว้
ครับ
เนาะเซียนส่องดาว
ครับ
อืม ชุดล่างเดี๋ยวจังรอได้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะมาหาเซียนส่องดาวอีกอ่า เอาชุดบนไปก่อนชุดบนก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้ เน้นคักๆตัวใดชุดบน
มักเจ็ดสอง
เจ็ดสองบ่
กับเก้าสอง
เจ็ดสองกับเก้าสอง คือว่าเจ็ดกับเก้านี่ต้องมีติดเป็นบ่ชุดบนเนี่ย
คือว่าเป็นตัวกัน
อืม
ถ้าถ้าเก้ามากคือเก้าสองตัวเดียวคิดว่า
ถ้าเก้ามาคือเก้าสอง
ครับ
อืมแต่ว่ามันใจเจ็ด
ครับ
คืองวดที่แล้วนี่สี่กับหาเห็นบ่มันมาหกเด้
ครับ
เออมาหก
เห็นว่ามักเนื้อหาแต่ว่ากันหกกันหกมากเลยหกนี่
นี่ เพิ่นก็ว่าอยู่พี่น้องเซียนส่องดาวเพิ่นบอกอยู่เด้อชุดบนนี่สี่ห้าหกนี่ชุดเพิ่นมีสี่ห้าหก เออเพิ่นว่าแต่ว่าหก เป็นตัวเป็นตัวกันเพิ่นเลยจับมาให้เพิ่นจับให้แต่สี่กับห้า เอองวดนี้เจ็ดเก้ามีตัวใดอีกตัวร่อง หรือไม่แค่เจ็ดกับเก้า
มันเจ็ดแปดเก้า
แต่ว่าบ่ได้จับแปด
ครับ
อืมเพิ่นบ่ได้จับแปดได้พี่น้องเด้อ
เจ็ดแปดเก้าต้องมา
เจ็ดแปดเก้าต้องมา
ตัวหนึ่ง
คืองวดที่แล้วนี่เห็นบ่เพิ่นว่าถ้าหกมาคือหกหนึ่งเท่านั้นเพิ่นเลยจับมาให้แต่หก บ่าวเฒ่าถามเพิ่นว่าเอ้าคือบ่ติดเลขเด่นเด่นสี่หาเพิ่นว่าถ้าเด่นสี่ห้าหกนี่ถ้ามาคือหาหกมาคือหกหนึ่งเพิ่นเลยจับมาให้ แต่ว่าผันมาล่างมาอยู่หกกับมาบน มาถึงหลักร้อยหลักหน่วย
ครับ
หกเก้าหก แม่นของคนนี้ด้วยพี่น้องเด้อหกหนึ่งตรงๆแออ แคปหน้าจออีกรอบพี่น้องเซียนส่องดาว
ครับ
นะเพิ่นว่าชุดบนตรงนี้เจ็ดกับเก้าเน้นที่เจ็ดนะครับแปดเจ็ดสอง สามเจ็ดสอง นะครับเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดแปดหลักเจ็ดพี่น้อง อ่าหลักเก้าเก้าศูนย์เก้าสองเก้าแปด นะครับชุดสามตัวครับแปดเจ็ดสองสามเจ็ดสองสามตัวนี่หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องเผื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลใหญ่หลักร้อยหลักร้อยแปดกับสามเด้อท่านผู้ชมเด้อแปดกับสาม เพิ่นมาคักๆขึ้นเจ็ดสอง
ครับ
อ่าถ้าเก้ามากคือเก้าสองเท่านั้น
ครับ
โอ้ผู้ใดมักหน่อยคู่หน่อยชุดหาไว้พี่น้องแปดเจ็ดสองกับสามเจ็ดสอง อ่า
ตัวนี้บ่น่ามาเลข
เจ็ดแปดบ่
แต่ว่าเฮาว่างตามสูตร
อ่าลงตามสูตร
ครับ
อืม
คิดว่าบ่น่า
บ่นามา
ครับ
เจ็ดแปดนี่บ่นามาอื
เลข ครับเจ็ดกับแปดบ่มันบ่น่าจะไปนำกันดอก
ม เจ็ดกับแปดบ่นามาเพิ่นว่าท่านผู้ชม
ครับ คิดว่านะแต่ว่าเฮาก็กันไว้โลดเพราะเฮาว่างไปตามสูตร
อ่าเอา แต่ว่าเพิ่นเน้นคักๆคือเจ็ดสองเลยพี่น้องเด้อ
ครับ
แต่ว่าถ้าเจ็ดแปดผู้ใดบ่มักก็บ่เป็นหยังเจ็ดสองกับเก้าสอง
ครับ
เจ็ดศูนย์นี่จึงได้เจ็ดศูนย์
เส้นหน่อยอยู่
เส้นหน่อยแต่ว่าเน้นคักคือเจ็ดสองเก้าคือเก้าสอง
ครับ
แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับผม เอานะครับบ่าวเฒ่าขอบคุณเซียนส่องดาวครับผม
เอาเลยครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อนะครับพอกันคลิปหน้าให้โชคให้มานนะครับสวัสดีครับ